สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO.1 Number God กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Survivalists นะฮะเป็นเกมบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้งบนแพลตฟอร์ม Android แล้วก็ iOS นะฮะถ้า iOS เนี่ยจะต้องสมัคร Apple Arcade เดือนละ 99 บาทนะครับก็มีเกมให้เล่นมากมายนะครับแล้ว Android นี่ก็ต้องซื้อเอานะครับเกมนี้เป็นเกมซื้อเอานะครับไม่ได้แจกฟรีนะท่านผู้ชมนะก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะตอนหลังจากนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Survival เอาง่ายคือมันเป็นเกมแนว Survival แบบ 2D อ่ะท่านผู้ชมคือแบบภาพ 2 มิติ แล้วก็เป็นภาพแบบพิกเซลนะครับท่านผู้ชมนะก็ คล้ายๆ Stardew เอาง่ายๆคล้ายๆ Stardew นะครับก็แล้วเราจะมาลองเล่นกันเลย ตอนนี้มันให้เราสร้างตัวละครกันก่อนนะฮะ Body Type นะครับ นี่เราสามารถเลือกแบบเป็นคนผอมก็ได้คนอ้วนก็ได้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นคนผอมแล้วกัน นี่มีทรงผมให้เลือกด้วย ผู้ชายผู้หญิงนะ นี่เราจะเป็นหัวโล้นสักหน่อย อ๋อมีหนวดสักหน่อยละกัน T-shirt นี่เสื้อสีเข้มไหมเอาสีเข้ม สีเขียวหน่อยละกัน กางเกง อ๋อเลือกไม่ค่อยติดนี่กางเกงเขียวหน่อยละกัน ไป let's go โปรไฟล์เสร็จแล้ว ลุย โอเค ว้าว motherfucker วีเกม ชอบอะคนดู Apple Arcade เป็นเกมที่แบบโอเคบ้างเลยนะครับ นี่เห็นไหม เราต้องแบบทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูงงละ Open เปิดเรือดูนะฮะ Transfer เอาให้หมดเลยกูตอนเนี้ยเก็บของมาให้หมดครับ เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด โอเคเรียบร้อยเก็บของมาแล้ว เย็ด ชอบว่ะชอบว่ะคนดู pick up เก็บของนู่นนี่นั่นมาฮะ มีกิ้งได้ด้วยคนดูเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องแต่ว่าเรามีแถบเลือดหัวใจกับแถบพลังงานของเรานะครับเราต้องแบบใช้อย่างระวัง เดี๋ยวผมขอดูก่อนเราต้องคราฟของแน่นอนตอนนี้ โอเค อันนี้คราฟระเบิดได้ คุยเรียกลิง เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดินสำรวจก่อนคนดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันมีของอะไรอยู่บ้างนะฮะที่นี่ โหมันเป็นแบบ ที่กั้นใหญ่เลยเนี่ยว่ะ เราเดินไปดูก่อน ที่จริงเกมนี้มันมีให้บนระบบ PC ด้วยนะครับคนดูนะ ใครที่แบบอยากเล่นบน PC ก็ไปดูได้ เฮ้ยตรงนี้ไง ช่วยลิงก่อน เข้ามุมไหนนะที่นี่ ไม่ได้อะคนดู ช่วยไม่ได้ เฮ้ยกูช่วยมึงไม่ได้ว่ะลิงเอ้ย สำรวจก่อนฮะ ว่าที่เกาะนี่มีอะไรบ้าง เฮ้ยเราเจอ ซากคนตาย โอเคไม่มีของ ไม่มีของ เจอหนึ่งอัน transfer จ้ะ หนึ่งอัน transfer จ้ะ น่าจะหมดแล้วคนดูแถวนี้ไม่มีอะไรเลย เก็บขวด แมปค่อนข้างใหญ่นะฮะ นี่เราเดินสำรวจไปถึงตรงนี้แล้ว แล้วน่าจะต้องไปตรงกลางอะ เริ่มเข้าป่าลึกแล้วฮะตอนนี้ มีคนป่าด้วยวะ เฮ้ยเฮียมีคนป่าด้วยไอ้สัส มันบอกมันมีคนป่านะแถวนี้ เดี๋ยวเข้ามาลึกขึ้นกัน น่าจะเป็นจุดม้านะฮะตรงนี้ขาวๆเนี่ย จุดฮอตก เดี๋ยวใส่ของดิ เก็บให้หมดนะครับตอนนี้ เก็บให้หมดเลย เก็บ เก็บหมดละดูดิ backpack มา fucker เดี๋ยวเราต้องดูนะว่าเราต้อง craft อะไร เฮ้ย ขวานหรือเปล่าขวานหรือเปล่า เฮ้ย craft ขวานได้ อู้ motherfucker วันนี้ต้นไม้ต้นพังแหละ เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะพังในต้นไม้เนี่ยเฮ้ย นี่ครับอะไร มันคืออะไรอ่ะ อ๋อที่นอนโอเคเข้าใจแล้ว เราเอาแปลนออกก่อน เอาแปรงออกก่อน ลบทิ้ง ลบทิ้ง อันนี้ลบทิ้งไปแล้วนะอันนี้จะค่ำแล้วว่าคนดู เราได้ก้อนหินมาฮะตอนนี้ แต่ประเด็นคือก้อนหินเราทำอะไรได้บ้างอ๋อนี่ไง มันต้องการอะไรบ้าง ฟาง โอเค อันนี้เป็นอาวุธได้นะเนี่ยอันนี้ ครับเพิ่มอีก เพราะว่ามันสำคัญนะฮะ อันนี้ต้องการไม้ ตะปูโอเค hand axe เดี๋ยวเราต้องแบบถล่มแถวนี้ก่อน มืดแล้วเริ่มมืดแล้วคนดู โอเคได้หญ้ามาแล้ว เก็บ กูต้องมาทำงานตรากตรำ โอเคสวย เก็บครับ มา ดูซิว่าเราคราฟอะไรได้บ้าง ไม่ได้ ตอนนี้เราสามารถคราฟเชือกได้โอเคเอาเชือกมาก่อน แล้วก็ โอเค มันเริ่ม unlock แล้วเห็นไหมโอเคเฮ้ยได้เพิ่มได้เพิ่มเวลาเรา craft อะไรเสร็จมันจะเริ่ม unlock มาใหม่นี่หว่าคนดู ย้ายของก่อน hand axe เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็น เริ่มเป็นตุ๊ดค่ะอ๋อไม่ใช่ อันนี้คืออะไรโอเคต้นไม้อันนี้ใบรองจาน ฟาง ครับลองครับดูทีละอันก่อนคนดู มันอาจจะ unlock อะไรใหม่ๆออกมา โอเคมัน unlock แปลนนะฮะตอนนี้ Missing replace item oh fuck อันนี้มันคือแปลนนะฮะวางของอันนี้คือพื้นที่เราแน่นอนเลย อันนี้เราวางแปลนไว้แต่ว่าเราไม่มีของนะครับเราต้องแบบไปหาก่อน โอเคเข้าใจแล้ว สงสัยต้องกินอาหารบ้าง ไปลุย เดินสำรวจฮะ ผมว่าตอนกลางคืนมันต้องมีสัตว์อะไรแปลกประหลาดออกมาแน่นอนเลยวะ นี่เป็นไงล่ะกูได้ค้อนมาคนดูโคตรตึง ตีนก อุ้ย ของ อันนี้อะไรอ่ะ ครับไม่ได้ต้องไปทุบต้นไม้ฮะ ผมว่าอันนี้น่าจะไวขึ้นเวลาทุบต้นไม้ โอเคไม่ต่างกันไอ้เหี้ยเอาไอ้นี่แหละ แอค work กว่า ผงหญ้า กระเป๋าเราเล็กนิดเดียวอ่ะเราต้อง craft กระเป๋าเพิ่มนะครับ โอเคทุบก่อนทุบก่อนโอ๊ย ขวานพัง กดค้างได้ด้วยกดค้างได้ด้วยคนดู ว่าตีธรรมดาเนี่ยไวกว่า ว้าวเก็บครับเก็บไม้เก็บไม้ ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูหาอาหารที่อื่น โอเค เก็บเช้าแล้วตอนนี้ เริ่มได้ของมาเยอะอยู่ ได้เบอร์รี่มานะฮะ เดี๋ยวกลับไปที่แปลนเราก่อน โอเค ครับเพิ่ม อันนี้มันให้คราฟที่นอนอะ farming คราฟไม้ขึ้นมาเพิ่มได้ โอเค อ๋อ นี่เริ่มได้แล้วคนดู ให้คราฟอะไรเพิ่มมะ น่ะ unlock ตอนนี้คราฟเพิ่ม สวยครับ มีอะไรแล้วบ้าง ไอเนี่ยประเด็นคือผมทำไมผมวางของวางแปลนตรงนี้แล้วมัน ของไม่มีว่ะคนดูโอ้ แล้วเราลองไปสำรวจดูในป่านะครับ มันไม่มีของอะไรเลยคนดูแถวเนี้ย เดี๋ยวเราลองเข้ามาลึกขึ้นกว่าเดิมเฮ้ยเราเจอกวาง ต้องกระทืบกวาง ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอา เฮ้ยโดนกวางไล่ โอ้โหโอ้ได้แป๊บนึง มาดิมาดิ มาดิมาดิ ไม่ได้กลัว โอ้โหเหี้ยโดนลุมมาคนดู มาสิกวก มาสิกวก โอ้ย เป็นคนดู ต้องได้เนื้อกวาง โอ้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ เอาว่ะคนดู กูจะหอบแดกกันเนี่ย เฮ้ยได้เนื้อได้เนื้อ จะตาย ข้าจะไม่ยอมตายที่นี่หรอก เจ้ากวาง อุ้ย เกาะมันหนาวคนดูกูเก็บของหนีก่อน ยาฮูเอ้ย เก็บของแล้วก็หนี เฮ้ย เอาว่ะคนดู โคตรบวกโคตรบวก โคตรบวก ถ้าเราตีข้างหน้าไม่ได้เราต้องเข้าหลัง โคตรบวกโคตรบวกสวย เกือบตายไอ้สัตว์ เกือบตายครับคนดู มาฟักเกอร์โอเคก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมชื่อว่า The Survivalists นะครับท่านผู้ชมนะก็ไปสามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะบนทั้ง iOS แล้วก็ Android หรือว่า PC ก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็จะมีเกมอัปเดตใหม่อีกมากมายนะครับบน Channel BIGCOKE Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นเกมมือถือสำหรับวันนี้ BIGCOKE ไปแล้วบ๊ายบายครับอัจจุกรูบอย